หลับตา เบาๆพอสบายสบาย หลับตา เบาๆ พอสบายสบาย ผ่อนคลายกล้ามเนื้อทุกส่วนของร่างกายของเรานะจ๊ะ ทั้งเนื้อทั้งตัวให้รู้สึกสบาย ปรับท่านั่งให้ถูกส่วน จะได้ไม่ปวดไม่เมื่อยนะจ๊ะให้เลือดลมในตัวของเราเดินได้สะดวก แล้วก็ทิ้งทุกอย่าง ปล่อยวางทุกสิ่ง รวมใจกลับเข้าไปสู่ภายใน ให้ใจหยุดนิ่งๆ นุ่มๆที่ศูนย์กลางกาย ฐานที่7ซึ่งอยู่ในกลางท้องของเรา ในระดับที่เหนือจากสะดือขึ้นมา2 นิ้วมือนะจ๊ะ หรือประมาณอยู่บริเวณแถวกลางท้อง ในตำแหน่งที่เรามั่นใจ ว่าเหนือจากสะดือขึ้นมา2 นิ้วมือนะจ๊ะ ให้ประคองใจให้หยุดนิ่งๆ นุ่มๆเบาๆ สบายๆโดยกำหนดบริกรรมมณิมิต เพื่อเป็นที่ยึดที่เกาะของใจเรา จะเป็นดวงแก้วใสๆ หรือเพชรลูกที่เจรไนแล้วไม่มีตำหนิเลย กลม รอบตัว โตขนาดไหนก็ได้ ในระดับที่เรานึกได้ง่าย นึกได้สบาย หรือจะตรึกนึกถึงองค์พระแก้วใสๆ ให้ท่านนั่งขัดสมาธิ ขัดสมาธิหันหน้าออกไปทางเดียวกับตัวของเรานะจ๊ะ โตขนาดไหนก็ได้ ที่ ใจเราชอบนะจ๊ะ หรือจะนึกถึงภาพพระเดชพระหลวงปู่ และผู้ปราบมารนี่ก็ได้นะจ๊ะ เพราะว่าอยู่ในช่วง ที่เรากำลังจะเตรียมตัวอัญเชิญ หลวงปู่ทองคำไปประดิษฐานที่วัดปากน้ำภาษีเจริญ เอาอย่างใดอย่างหนึ่ง ที่เราคุ้นเคยที่เราชอบ หรือจะไม่นึกอะไรเลยก็ได้ ถ้าเรามั่นใจว่า ใจเราจะไม่ฟุ้ง สามารถหยุดนิ่งๆนุ่มๆที่ศูนย์กลางกาย ฐานที่7ได้นะจ๊ะ แล้วก็ประคองใจให้หยุดนิ่งๆ นุ่มๆโดยบริกรรมภาวนา ในใจ เบาๆ โดยเสียงคำภาวนา ดังออกมาจากในกลางท้องของเรา ภาวนาไปเรื่อยๆอย่าช้าอย่าให้เร็วนัก เอาพอดีพอดี ประคองใจโดยบริกรรมภาวนา สัมมา อรหัง สัมมา อรหัง สัมมา อรหัง ทุกครั้งที่เราภาวนา สัมมาอรหัง เราจะต้องไม่ลืม ตรึกนึกถึงบริกรรมนิมิต เช่นตรึกนึกถึงดวงใส ใจหยุดอยู่ในกลางดวงใสใส หรือจะตรึกนึกถึงองค์พระใสๆใจหยุดในกลาง องค์พระใสๆ ประคองใจเดี๋ยวไปคำภาวนาสัมมาอรหังเรื่อยไป จนกว่าใจจะหยุดนิ่งนะจ๊ะ พอใจหยุดนิ่งมันก็จะทิ้งคำภาวนาไปเอง เหมือนเราลืมภาวนาไป หรือมีความรู้สึกว่าไม่อยากจะภาวนา สัมมาอรหังอีกต่อไป อยากหยุดใจนิ่งเฉยๆ ถ้าเกิดความรู้สึกอย่างนี้เราก็ไม่ต้องภาวนาสัมมาอรหัง อีกต่อไป แต่ว่าเมื่อใดใจฟุ้งไปคิดเรื่องอื่น เราจึงย้อนกลับมา ภาวนาสัมมาอรหังใหม่ ให้ประคองใจกันไปอย่างนี้นะจ๊ะ โดยมีวัตถุประสงค์ ให้ใจของเราหยุดนิ่งๆ นุ่มๆที่ศูนย์กลางกายฐานที่7ตรงนี้ที่เดียวนะจ๊ะ ซึ่งเป็นตำแหน่งเดียวกับ ที่พระสัมมาสัมพุทธเจ้าทุกพระองค์ พระอรหันต์ทั้งหลายเนี่ยท่านหยุดใจของท่านนิ่งอยู่ที่ตรงนี้แหละ เรื่องจริงของชีวิต หรือสัจธรรม ความรู้ที่แท้จริงของชีวิต ก็คือการนำใจหยุดนิ่งนี่เอง เป็นทางเดียวที่ จะหลุดรอดพ้นจาก ความทุกข์ทรมานของชีวิต แล้วก็เข้าถึงความสุขอันเป็นอมตะ สุขที่แท้จริง สุขที่ยิ่งใหญ่ไม่มีประมาณ และก็เป็นทางเดียวที่จะหลุดรอดพ้นจาก กิเลสอาสวะ ที่บังคับบัญชาให้เราเวียนว่ายตายเกิดอยู่ด้วยความไม่รู้นะ จะหลุดรอดพ้นจากเงื้อมมือพญามารได้ มีเพียงอย่างเดียวและที่เดียว คือทำใจหยุดนิ่งที่ศูนย์กลางกาย ฐานที่7ตรงนี้นะจ๊ะ ซึ่งพญามารนี่กลัวนักกลัวหนาทีเดียว กลัวว่า เราจะไปรู้เรื่องราวความเป็นจริงของชีวิต แล้วหลุดพ้นจากการเป็นบาปเป็นทาสของพญามาร โดยใจที่หยุดนิ่งอย่างนี้ เพราะความกลัว ที่จะบังคับบัญชาเราไม่ได้อีกนี่ จึงพยายามทุกวิถีทางที่จะทำให้ ใจของเราเนี่ยไม่หยุดไม่นิ่ง ให้วิ่งซัดสายไปตามอารมณ์ต่างๆ ให้เกิดความยินดีร้าย ในเรื่องคนสัตว์สิ่งของ ให้หลง สนุกสนานเพลิดเพลินไปในทางโลกโลก จนกระทั่ง หมดเวลาของชีวิต และระหว่างนั้น พญามารก็ เดินเครื่องให้ เรามีความแก่ เพิ่มขึ้น เจ็บเพิ่มขึ้น จนกระทั่ง ถอดกาย มนุษย์ละเอียดออกจากกายมนุษย์หยาบได้ จนกระทั่งเราไม่สามารถอยู่ในกายมนุษย์หยาบนี้ได้ เพราะพญามาร กลัว กายมนุษย์หยาบของเรานี่ ใจหยุดนิ่งได้ เพราะฉะนั้นในชีวิตที่ผ่านมาเราจะเห็นว่า เราไม่เคยเจอความสุขที่แท้จริงของชีวิตเลย เราไม่รู้เรื่องราวอะไรเลยของชีวิต เรื่องราวของตัวเราเองของสรรพสัตว์และสรรพสิ่งทั้งหลาย กลายเป็นความลับของชีวิตของเรา เราเกิดมาเจออะไรเราก็ทำตามคนที่เขาเกิดมาก่อนอย่างนั้นแหละ ฟุ้งเฟ้อกันเรื่อยไป ตามภาษาผู้ไม่รู้ทั้งหลายเนี่ย จนกระทั่งหมดเวลาของชีวิต หมดเวลาที่จะอยู่ในกายมนุษย์หยาบ ซึ่งเรื่องของชีวิตมันก็น่าจะสิ้นสุดเพียงแค่นี้ แต่ชีวิตมันก็ไม่อย่างนั้น ยังมีชีวิตใหม่หลังจาก ที่เราตายแล้วนี่ เรื่องราวอีกเยอะแยะทีเดียว ซึ่งเราไม่รู้เนื้อรู้ตัวเราตกอยู่ภายใต้กฎแห่งกรรม ที่พญามารเขาบังคับบัญชาอยู่ บังคับให้เราคิดชั่วพูดชั่วทำชั่ว ผิดศีลผิดธรรมอะไรต่างๆเหล่านั้น ได้เอากิเลสเข้ามาบังคับ เราสร้างกรรมแล้วก็ เก็บผลนั้น ส่งต่อไปอีกเป็นวิบาก หลังจากที่เราตายแล้ว สร้างภพภูมิใหม่ ที่ทุกข์ทรมาน สร้างกายใหม่ประกอบกายใหม่ เอาบาปที่บังคับได้ในเราประกอบ ให้ชีวิตเรามีทุกข์ทรมาน ยิ่งกว่าทำเป็นมนุษย์อีกนับเท่าไม่ถ้วนทีเดียว อย่างที่เรานึกไม่ถึงเลย แล้วก็ สร้าง เครื่องทันทรมาน กำหนดกฎเกณฑ์ระยะเวลาอันยาวนาน อยู่ในอบายภูมิ ในมหานรก อุสธนรก ในยมโลก กว่าจะหลุดมาแต่ละด่านก็ ใช้เวลายาวนานมาก ทั้งๆที่ตามแบบมนุษย์ก็ ใช้เวลาสร้างกรรมไม่นานเท่าไหร่ หลุดจากยมโลกแล้วยังมาเป็นเปรตเป็นอสุรกายเป็นสัตว์เดรัจฉานอีก ทุกข์ทรมานอย่างเดียว ไม่รู้ทางออกทางรอดพ้นของ ชีวิตที่ทุกข์ทรมาน ทุกข์ทรมานกว่าตอนเป็นมนุษย์ ฝ่ายบุญนี่แหละไปช่วย ที่หลายๆคนไม่รู้เรื่องรู้ราว มักจะลำเพิงว่าบุญไม่ช่วย ทั้งๆที่บุญช่วยตลอดเวลา ตั้งแต่ให้พ้นจากในอบาย กระทั่งมาอยู่ในสภาพที่เป็นมนุษย์ พ้นจากมนุษย์ที่ไม่รู้เรื่องรู้ราวเนี่ย ให้มารู้เรื่องราวความเป็นจริงชีวิต ให้สร้าง กุศลกรรม ทำทานรักษาศีลเจริญภาวนา แล้วก็สร้างภพภูมิให้เหมาะสม กับความดีของเราที่ทำไว้ตอนเป็นมนุษย์ ภพของสุคติ แต่สวรรค์6ชั้นเป็นต้น แต่แม้อยู่ในสุคติภูมิ พญามารก็ยังเข้าไปบังคับอีก ให้เพลิดเพลิน ในเรื่องราวของความเป็นทิพย์ เป็นเทวดาตกสวรรค์อีกแล้ว ให้เพลิน ไปถึงพรหมโลก โลภภพอโลภภพ ติดสุขอยู่ในนั้นอีกยาวนอน แต่สุขที่มีขอบเขตจำกัด แล้วก็ยังไม่รู้เรื่องรู้ราวอะไร กว่าจะกลับมาเป็นมนุษย์อีก หรือบางทีจากพรหมก็หล่นไปอบายก็มี เพราะนั้นทางรอดของชีวิตจึงมีที่เดียว คือที่ศูนย์กลางกายฐานที่7ตรงนี้แหละ กว่า จะมีการมาเกิดขึ้นของพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ท่านก็สร้างบารมีมายาวนาน จะเต็ม30ทัศ อย่างน้อยก็20 อสงไขยแสนมหากัป กว่าจะมาเจอศูนย์กลางกายฐานที่7จนกระทั่งทิ้งทุกอย่างวางทุกสิ่งนิ่งอย่างเดียว ไม่มีถอนถอยเลย จึงหลุดเข้าไปสู่ภายใน ผ่านกายในกายต่างๆกระทั่งถึง กายธรรม ตั้งแต่กายธรรมโคตภูโสดาสกิทาคานาคารหัต เลื่อยไปเลย กว่าจะหลุดพ้นจาก เงื้อมือของพญามาร ในระดับที่ พ้นจาก วัฏสงสารนี้เนี่ย แล้วก็มาเป็นพระบรมครูสอนผู้อื่นได้ก็ยาวนานเหลือเกิน แล้วก็ มีช่วงเวลาในการสอน ของพระสัมมาสัมพุทธเจ้าของเราพระองค์นี้ ก็แค่45 ปี อายุก็แค่80 ปี ก็ต้องถูกถอดกายออกไปอีกแล้ว ต้องดับขันธปรินิพพานเข้าสู่อายตนะนิพพาน เหลือแต่ความรู้ที่ทิ้งไว้แทนตัวพระองค์ท่าน ซึ่งสรุปก็คือการหยุดนิ่งนี่แหละ สมณะหยุดแล้ว ที่ท่านได้กล่าวเป็นนัยยะให้กับท่านองคุลิมาน คือใจท่านหยุดนิ่งแน่น จนได้ชื่อว่าเป็นสมณะแท้ กายสงบวาจาสงบเพราะใจสงบ หยุดนิ่งแน่น เป็นอันหนึ่งอันเดียวกายธรรมอรหัต อรหันตสัมมาสัมพุทธเจ้า เมื่อผู้ ปฏิบัติตามคำสั่งสอนพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ก็ได้บรรลุมรรคผลนิพพานตามพระองค์ท่านกันมากมาย เพราะฉะนั้นหยุดนิ่งนี่แหละจึงเป็นสิ่งที่สำคัญทีเดียว ที่จะทำให้เราดำเนินชีวิตที่ถูกต้อง ปิดอบายไปสวรรค์มีสุขในปัจจุบันแล้วก็ดับทุกข์ได้ นี่จึงเป็นเรื่องที่สำคัญทีเดียว ที่ลูกทุกคนจะต้อง เอาใจใส่ คำว่าไม่ประมาทในการดำเนินชีวิต ก็คือมาเกิดมาแล้วต้องรู้จัก ทำใจให้หยุดนิ่ง ไม่ว่าเราจะอยู่ในเพศอะไรก็ตาม เพศคฤหัสถ์หรือเพศบรรพชิต ก็ต้องเอาใจมาหยุดนิ่งอยู่ที่ตรงนี้แหละ ที่ศูนย์กลางกายฐานที่7จนกระทั่งเข้าถึงกายธรรมภายใน เมื่อไปถึงตรงนั้นได้แล้วแล้วก็ ธรรมจักขุก็เกิดญาณทัศนะก็เกิด สามารถศึกษาวิชาสามได้ วิชาที่จะทำให้เราดับทุกข์ได้ เข้าถึงความสุขที่แท้จริงได้ หลุดพ้นจากกิเลสอาสวะได้ และลึกชาติหนหลังได้ เรื่องราวของเราภาพชีวิตของเรา ตั้งแต่ก่อนมาเกิดเรื่อยๆมา จะปรากฏให้เราเห็น เปิดเผยขึ้นมาเรื่อยๆไม่ใจเราหยุดนิ่งแน่นอย่างนุ่มนวล เป็นอันหนึ่งอันเดียวกับพระธรรมกายในตัว วิชาที่หนึ่งนี่ก็เกิดขึ้นได้ปุพเพนิวาสานุสติญาณ วิชาที่สองก็เกิดได้จุตูปปาตญาณ การเห็นภพภูมิอะไรต่างๆทั้งหมด เห็นกฎแห่งกรรมเห็นการเวียนว่ายตายเกิด ของสรรพสัตว์ทั้งหลาย มันก็เกิดขึ้นได้ ก็จะทำให้ความเห็นของเราเนี่ยมุ่งตรงต่อหนทางพระนิพพาน ทำวิชาที่สามให้เกิดขึ้น คือมุ่ง ไปดับที่เหตุ ที่ทำให้เราต้องเวียนว่ายแต่เกิดในวัฏสงสารนี้ แบบผู้ไม่รู้ทั้งหลายเนี่ย ก็เห็นหนทางที่จะหลุดพ้น จากภพทั้งสาม เพราะนั้นหยุดนี่แหละจึงเป็นตัวสำเร็จที่สำคัญทีเดียว ลูกทุกคนก็ต้องให้ความเอาใจใส่ ไม่ว่าจะทำมาหากินทำมาค้าขายทำมาสร้างบารมี จะทำอะไรก็แล้วแต่ ต้องทำควบคู่กันไป ธุรกิจกับจิตใจมันก็ต้องไปด้วยกันอย่างนี้แหละ เราจะไปหาเวลา ให้มันพร้อม ของชีวิตมันคงยาก มันขึ้นอยู่กับเราทำตัวของเราให้พร้อม คือทำกันควบคู่กันไป แบ่งใจไว้ครึ่งหนึ่งที่ศูนย์กลางกายฐานที่เจ็ด อีกครึ่งหนึ่งเราจะทำมาหากินอะไรเราก็ทำกันไปเถอะ แต่ภายในกายชำเลืองดูศูนย์กลางกายฐานที่เจ็ด เราฝึกจนคุ้นแล้วเนี่ยไม่ช้า ก็จะติดเป็นอุปนิสัย ติดตัวเราไปเลย จนคุ้นเคยแล้วก็ชินไปในที่สุด ไม่ว่าจะลืมตาทำอะไรก็แล้วแต่ ข้างในก็จะชัดใสแจ่มอยู่ตลอดเวลา แม้ข้างนอกเคลื่อนไหวแต่ข้างในก็หยุดนิ่งได้ จนกระทั่งถึงระดับข้างนอกเคลื่อนไหวข้างในก็เคลื่อนเข้าไปสู่ภายในได้ ทั้งหมดนี้ก็ต้องอาศัยการฝึกฝนให้ความสำคัญกับตรงนี้ พอมาถึงตรงนี้เนี่ยเราจะเสียดายวันเวลาที่ผ่านมา ที่เราไปใช้ชีวิตที่มันไม่เกิดประโยชน์ และจะหวงแหนเวลาที่เหลืออยู่นี้ ให้เป็นไปเพื่อการสั่งสมบุญบารมี ให้มันยิ่งยิ่งขึ้นไป และการที่เราจะประกอบพิธีที่สำคัญ ให้สร้างมหาทานบารมีก็ดี จะรับเหรียญพระผู้ปราบมารก็ดี รับของขวัญก็ดี สิ่งที่เราจะต้องทำให้มันถูกหลักวิชานี้เนี่ย ก็คือทำใจให้หยุดนิ่ง ให้ใจเราใสสะอาดบริสุทธิ์เหมาะสมที่จะเป็นภาชนะ รองรับบุญใหญ่ที่จะเกิดขึ้น ถ้าเป็นมหาทานบารมีเนี่ย ทำน้อยก็จะได้บุญมาก ทำมากก็จะได้บุญเยอะ เพราะทรัพย์แต่ละบาทแต่ละสตางค์กว่าเราจะหามาได้เนี่ยมันยากมันลำบาก ต้องเอาชีวิตเป็นเดิมพันกันทีเดียว โดยเฉพาะในยามนี้เนี่ย ผู้ฉลาดต้อง รู้จักวิธีที่จะ ทำบุญ ทำทาน ทำน้อยให้ได้บุญเยอะ ทำเยอะก็ให้ได้บุญมาก หรือผู้ที่จะมารับของขวัญ พระผู้ปราบมาร ได้ศักดิ์สิทธิ์มีฤทธิ์มีเดชมีอานุภาพ เชื่อมสายบุญบารมีกับท่าน โดยคุณหลวงปู่ได้ ก็จะต้องเชื่อมกันที่ศูนย์กลางกายฐานที่7ตรงนี้แหละ ตำแหน่งเดียวที่เดียว เมื่อ ตัวแทน ของพระเดชคุณหลวงปู่ทั้งหลายคือพุทธบุตรทั้งหลายเนี่ย มอบให้ มือเรารับจากท่าน แต่ต้องส่งต่อไปถึงศูนย์กลางกายฐานที่7ซึ่งท่านรอคอยเราอยู่ตรงนั้น อยู่ภายในตัวของเรา และเราก็อยู่ภายในกลางกายของท่าน สิ่งนี้ก็จะมีอานุภาพ ไม่ใช่เป็นแบบของตายๆแต่เป็นของเป็นๆทีเดียวเหมือนมีชีวิตจิตใจ ไปได้มาได้ เปล่งแสงได้ พูดได้ ช่วยเหลือปกป้องผองภัยได้ เพราะฉะนั้นต้องทำให้ถูกหลักวิชา แต่นั้นในช่วงนี้เป็นช่วงที่เราจะต้องชำระ กายวาจาใจของเราเนี่ยให้ใสให้สะอาดบริสุทธิ์ ให้เหมาะสมกับการสร้างมหาทานบารมี ให้เหมาะสมกับการรับของที่ระลึก เหรียญที่ระลึก เหรียญพระผู้ปราบมาร หรือพระของขวัญอะไรต่างๆก็ดีเดี๋ยว จะได้มีอานุภาพ แต่นั้นให้ลูกทุกคนต่างคนต่างนั่งกันไปเงียบๆเลยจ้ะ